โอ้โหแต่วง
อุ้ย
เฮ้ยวงคล้ายๆเกมแรกเมื่อวานนะ
เออ
ที่ไปจบด้าน
จบ เกาะขวาเออ
บนเลยตรงกลางเนี่ยเห็นปะที่เป็นบ้านนะ
นะฮะ
ที่ Power ได้แชมป์
ใช่ฮะ วงเข้า
อู้แล้ววันนี้ วงนี้มาเป็นไงอินฟินผมกลางวงของจริงปะ
ผู้กลางวงแรกไม่มีผลนะ ดีไม่ดีวงสองวงสามยังกินน้ำอยู่แล้ว FaZe clan กับซีเกเจนมา
เออ อุ้ย
ตอนนี้คะแนนคะแนนเท่าไหร่เอ่ย
โอ้ ไม่รู้ฮะ
โอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตจดนะ
แต่ผมว่ารอบนี้ไม่ไฟนะพี่
ไม่ไฟแล้วดูทรงผมไม่เอาแล้ว
ดูจากการลงโซน
คือปกติแกลงยัดตึกวายนะรอบนี้แบบว่ามาแบบ
อืม
มาแบบ soft rock อะเมื่อวานจะเป็นแบบ hard แบบ hard rock เลยนะเมื่อวานอะ
เมื่อวานใคร กินบ้างนะ
faze clan
สลับกัน
เกมแรก FaZe clan
คนละหมัดใช่
เกมสองซีเกจินเนาะเอาเท่ากับว่าตอนนี้
ใช่คนละหมัด
FaZe clan นำอยู่สามต่อสองนะเพราะผมจดไว้ตั้งแต่รอบ weekday นะครับ
ต้องไงเอ้าโอ้โหแล้วนี่คุณผู้ชมนะกอไผ่ ผมยาวเร็วนะ
ไม่ใช่
แบบนี้ไม่ fight กันจริงๆนะท่านผู้ชมครับการแยกออกมาของกอไผ่และเอ็มอาร์ไฟครับฟาร์มบริเวณรอบนอกนะครับ
โอ้
ส่วนซีเกจินเนี่ยฟาร์มข้างในครับ และทิ้งคอสมอสไว้หมู่บ้านข้างนอกครับ
ครับ ต้องบอกเลยว่าวงต่อไปเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องเข้าพื้นดินแหละ มันจะเริ่มรู้แล้วครับว่าบ้านใคร
อืม
อ่า
โซนไหนเราต้องการอะไรประมาณไหนบ้างนะฮะ
ใช่พี่บอกว่า patch เนี้ยเขาจะไม่ดีดลงน้ำเหมือน patch ก่อนๆแล้ว
อ่า
ก็คิดไว้เลยครับว่ายังยังไงวงยังไงก็ดีดเข้าพื้นอยู่อยู่แล้ว
ต้องครับตอนนี้บอกเลยว่าต้องเป็นการหาแบบการจองบ้านมากกว่าตอนนี้นะ
แต่เมื่อวานเกมแรกเนี่ยกินน้ำถึงเฟสที่หกนะ
นั่นแหละปัญหานะฮะ
นะท่านผู้ชมครับ แล้วคือที่เป็นพีคกว่าคือตอนวงประมาณวงที่สามไปสี่เนี่ย มันยังกินฮาตินและทางด้านขวานะ อีกฝั่งหนึ่งอะอยู่ห้าสิบห้าสิบแต่สุดท้ายดีดมาขวาเฉยเลย
โอ้
นี่ฮะ คือการวัดใจของวงฮะ
โอ้แล้วเคาะยิงวิชเลสบอกเลยว่า หืออือไม่ได้ผู้ชมมาที่บอกครับยาไม่มี ยาวิชเลสยายาขอร้อง เอาแล้วอยากวัดครับนี่ไงฮะ
อู้นี่ไงไม่มียาเรียบร้อยฮะ
แล้วหมวกแตกครับโอ้สองแล้วเข้าหัว
คือมุมมาตินเขาล็อกรอตำแหน่งนี้อยู่แล้วครับผม
ลำบากเพื่อนครับยาไม่มีทีนี้
โอ้แล้วโทนี่มีแค่หนึ่งอันครับ first aid และ bandage ห้าชิ้นครับ แบบนี้ไม่สวยแล้วนะครับ
ด้วยความที่ move เล่นเล่นไวครับมันจะเสียเปรียบเรื่องของพวก item
อืม
ถ้าเราอยากได้พื้นที่เราจะเสียเปรียบเรื่อง item
เอ้าแล้วมีล่ากับบิตาต้ามีล่าแล้วอีทูนายอีทูนายอินฟิแล้วได้ยินเสียงมายูเอ็มบีตรงนี้มีล่ามีล่ากินไหมเรียบร้อย
โอ้ได้เห็นก่อนนะยิงก่อนเรียบร้อยครับศพแรกของเกมนี้เป็นมีล่าครับผม first blood นาทีที่เจ็ดเท่านั้นครับผม โอ้ยดีหลงมาเฉยเลยครับ อี ทู ไนน์ ตัดมาที่ซีเคจินต้องระวังให้ดีครับเพราะว่าซีซ่าได้ยินเสียงแน่นอนแล้วรวมถึง เจ ซี แซด รอคอร์สมุมข้างไว้ครับ นี่ฮะทีทีต้องเดินดีๆแล้วครับ เข้ามาชั้นหนึ่งก่อนครับ เจ ซี แซด โอ้ต้องดูครับบูบัสเหมือนจะรู้ด้วยว่าข้าง
เห็นพี่เห็นครับ
เห็นเห็นแล้วขึ้นคูณหกมา นอนทันลัดหน้าแต่ว่าเจซีแซดเปิดหัวคอสบอลแล้วเล่าจากเกมไปเลยครับหนึ่งคิวของ RRQ ฮะ
โอ้โหแล้วคุณบัส
วัดสวนกลับมาเหมือนกันจังหวะวิ่งลงมาเทกันไปคนละหนึ่งคิวครับผมแล้วตรงนี้ปาดของมาซีซ่าโอ้ RRQ ทำได้ดีกว่าจังหวะนี้แล้วเป็นผู้เล่นที่ได้เปรียบกว่ามุมนี้ขยับมาทูเคเก็บเจเจเทไปเทมากลายเป็นว่าเสียหายทั้งคู่นะท่านผู้ชมครับ
โอ้เสียไปอย่างละสองสองแล้วมุมนี้เขาจะเข้าไปร่วมหรือเปล่าทางฝั่งตัว RRQ นอกบ้านตรงนี้แล้วเนตมาจากจัดดูอิดเข้าบ้านมาแล้วเช็ดบางโอ้โหวางไปนิดนึงของจริงแล้วดูครับป่าห้องขวาห้องขวาเขาอยู่ซ้ายเพื่อน โอ้โห
เหลือสองต่อสองครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับ RRQ กับซีเคจินและเป็นทีมที่มีลุ้นคะแนนหนึ่งร้อยบวกทั้งคู่ครับ จะดูอีกขยับเข้ามาเล่นใต้บ้านก่อนเป็นที่เรียบร้อยครับซีซ่าขยับมาไม่ได้ครับไม่งั้นอาจจะโดนยิงฟรีครับ ทู เค โอ้ไกลๆมีเบคอนไทม์ที่เหมือนเข้าวงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ ไฟตึงตั้งแต่ช่วงต้นเกมเฟสที่หนึ่งยังไม่ประกบเลยฮะ
โอ้จังหวะ trade กันต้องบอกว่า trade กันเร็วนะคุณเฟรมจริงๆนะจังหวะได้เปรียบมีไม่ถึงสิบวิเลยครับแล้ว trade กันแบบ กลายเป็นสองสองแล้วตรงนี้นะฮะ
ครับผม
เราจะดันต่อก็ไม่ใช่เรื่องคุณผู้ชมมาทางฝั่งตัวซีเขตจินกับ RRQ ครับ
โอ้แล้วโอนิกเป็นทีมเดียวที่จุ่ม blue zone อยู่ณเวลานี้ครับใน blue zone ที่บีบเข้ามาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โอ้เล่นไม่ได้ทีทีต้องนอนมุมนี้ไปก่อนครับผม เธอยื้อไปยื้อมาไม่สวยแล้วอ้าวมุมนี้มีการปะทะกันเมจิกกับอิทูนายเสียไปหนึ่งแล้วตั้งแต่ช่วงเวลาที่ไปโดนอินฟินเก็บนะครับผม มุมนี้จะยัดบ้านนะซายูรีเข้ามาใต้บ้านเป็นที่เรียบร้อยครับและดันเข้ามาตัวไกลขอยิงมาเชอร์ตี้อีกแล้วครับเก็บซีแซกแล้วเหมือนจะซ้ำได้ด้วย
โอ้ก็แล้วเรียบร้อยเป็นเจ้าการครับขออีกมุมหนึ่งมาเก็บทางฝั่งซีแซกออกเกม
โอ้โหหลายไฟมากฮะในช่วงเวลาเฟสที่หนึ่งเองนะท่านผู้ชมครับ โอ้นะเจอานอนมุมนี้อย่างเฉียบ จะเฉียบพอหรือเปล่าแม่จีเช็คบ้านแล้วครับเดินสี่เลยเดินสี่เลยมาพีไฟรอเจ้าการหมูมาเล่นทางซ้ายมือแทนและเชอร์ตี้ขยับมาเช่นเดียวกันนะเจอาควักระเบิดแล้วเหมือนไดฮาร์ดรู้หรือเปล่าฮะ โปะสโมก
เหมือนเหมือนจะรู้นะพี่
อืม
แต่มุมนี้มันปายากคุณผู้ชมครับมันล้นอยู่แล้วนะแล้วดูหูยเนี่ยตัวจากเชอร์ตี้ครับน็อกปิกาจูเฮ้ยเพื่อนแล้วดูไดฮาร์ดนะฮะแกแกกำเนิดอยู่แล้วน่ารักเป็นเพื่อนแล้วนะจีอาร์ จีอาร์รอรอแล้วเดินใส่เดินใส่แล้วพีอู้หูนี่ครับ timing ของไดฮาร์ดคุณผู้ชมแกกำเนิดพอดีไง เรียบร้อยเลยครับเมจิกโดนรวบ
เรียบร้อยครับตีแรกครับ
โอ้โห
หมดเลยครับจบสิบหกครับแล้วพอบริษัทคันหลังทางฝั่งตัวแจสเปอร์กับไอคอเวสคุณผู้ชมฮะขับตามกันมา
ก็เป็น line up นี้ยาวๆเลยนะตั้งแต่เจอหลาดได้นั่งไปครับผม
อุ้ยผมคิดว่าเนี่ยถ้าเอาจริงเกาะด้านหน้ามีทางฝั่งตัว อีฟีเป็นด่านแรกนะแล้วเมื่อกี้ผมเห็นป้ายสอนแล้ว เอ เอฟ ครับอัพโกรอดักอยู่เหมือนกัน
ใช่
อุ้ยแล้วดูว่าจะขึ้นตรงไหนได้บ้างแล้วดูแกขับเจ็ตสกีอย่างนี้เสียงมันดังนะแล้วดู
เฮ้ยแล้วก่อนนี้ไปว่ายน้ำหรือเปล่าน่ะ
ใช่ครับ
ไปว่ายน้ำทำไมครับก่อนที่แล้ววงเหมือนจะเข้าทางด้านของเขาหรือว่าตัดหมอกนะครับแบบนี้
ครับเหมือนจะเข้ามิดเนี่ยนะ
เออ
อู้แล้วแล้วดู
เข้าไปทาง power เมื่อกี้
แล้วดูแล้วดูนี่แกขับโอ้โหอะไร
ขวา จบ
ผมบอกว่าเจตสกีมันเสียงดังคุณผู้ชมฮะแจสเปอร์เรียบร้อยเลย
โอ้แล้วเหลือแค่ทางด้านของ เอโคเวฟบ๊อบแล้วก็ เอ็กซี ครับแบบนี้น่าจะล็อกขาดให้ขึ้นไม่ได้แล้วครับ Infinity ครับ
แล้วนี่ครับโอ้โหลาที่ข้างเข้าไปเปิดเมื่อกี้มาแล้วเนี่ยแล้วใส่ซ่าครับนักจับ
แล้วตรงนี้
เอ จี จากชาร์เปอร์ไปคาเวครับตายวงเรียบร้อย
เอาละครับเฟสนี้เราจะได้เห็นการปะทะกันมากขึ้นแล้วจะดุยเปิดน็อกไปเก็บทางด้าน อเวจี ออกจากเกมไปครับผมบ้านนี้เขามีสี่คนอยู่แล้วแล้วผมชาร์เปอร์มาเยือน กวยชี้ควัก grenade มาแล้วรอหน่วงเวลาปามาแล้วเอ้าปามาติปาตาโอ้โห
แล้วเข้าห้อง เด้งอู้หู อู้ยแจกสีขึ้นไปแล้วสวนมาก็ทางฝั่งตัวไอแม็กครับน็อกทั้งตัวของซีซ่าไปได้แล้วข้างข้างมาประตูแต่จะนอนทางหลังประตูตรงนี้โดดยิงจบสิบห้าครับอาคิวอดกรีดไป
เรียบร้อย
เอาละครับมีสาม kill ฮะเกมนี้อาคิวผมซีเกตยังเนียนอยู่ครับอีกด้านหนึ่งเจไปเปิดน็อกออนไลน์ยี่สิบสี่เหลือคนเดียวเป็นปอนไซและโอนี่เขารู้ตำแหน่งของมิดอยู่แล้วครับที่ขยับเข้ามาด้วยรถกระบะครับผมเดินสี่มามุมนี้เจฟโดดก่อนแล้วเวลมอสเฮสไปตัดเฟียทอยน็อกดาวน์ไปแล้วบาก้าไปซ้ำเฟียทอยลาช็อตมาได้ไม่น่าไหวแล้วครับ เอ็ม ไอ ที เอส ครับผมอาร์มโจนไปตัดทางด้านทเวนตี้โฟร์ ที อาร์น็อกดาวน์แล้วลูกนี้เผาไม่ไหวครับ เอ็มไอ
ปอนใส่ออกมาจบสิบสี่โอ้โหคุณเฟรมคุณของจริงนะ
ที เอส โอ้โหไม่รอดครับ
พี่สังเกตป่าว่าทีมแบบว่าโดดโดดขอบเนี่ยเขาจะพยายามเล่นอ้อมกันแต่จริงๆมัน มันค่อนข้างจะเสี่ยงเหมือนกันนะอย่างเช่น
อืม
p u r p l Mood กับ เอ็ม ไอ ที เอส อะจริงๆถ้าเขาเลือกเวตรงมันอาจจะเป็นทางที่ดีที่สุด
ใช่ ถูกต้องฮะ
แต่ด้วยความที่เขาอาจจะ
อาจจะคิดว่ามีคนดักแหละฮะ
คิดเออคิดคิดว่ามีคนดัก
คิดเยอะไปหน่อย
ใช่ใช่
คิดเยอะ
ที่บอกว่าเกมนี้เป็นเรื่องของการคิดแล้วก็ทำให้เร็วที่สุด
ถูกต้องฮะแล้วตัดทางด้านนี้ก่อนครับเวลมอสดันเข้ามาใส่เดอะมิดเอเอออกมาป่าแล้วพีคซ้ายกลับมาเรียบร้อยเลยครับเดอะมิดอีสปอร์ตจบอันดับที่สองมีหนึ่ง
นะฮะ
kill ครับผมแล้วฟุกเชียร์ได้ kill มาเป็นล็อกด้วยครับแล้วนี่ฮะบาก้าสามไป kill feed delay เล็กน้อยครับเหลือสิบเอ็ดทีมแล้วครับสามสิบเก้าชีวิตครับ
โอ้โหเราตัดมาคู่นี้ครับซัดกันต่อทางฝั่งตัว After Go กับ Infinity ครับ
โอ้โหระเบิดแรกกันไปฮะโดน damage เล็กน้อย
อู้แล้ววงเข้าตัดหมอครับเฟรม
เวลดัต
วาวดัดหัวตารางถามจริงนะผู้ชมครับผมถามจริงๆ
กลาง โอ้ซีโอแกโอนตังซื้อวงหรือเปล่าคุณ G9
นั่นน่ะสิฮะ
เดี๋ยวโทรผมโทรไปถามให้
นะฮะ
โอ้เดี๋ยวชื่อ
ฝากซื้อทีมอื่นเลยนะ จังหวะแล้วโอ้โหแล้วกดไม้สิบหกขาดหนึ่งนัดโอ้โหจังหวะมุมมุมมาแล้วเพโซมันบีบบังคับให้ชาร์เปอร์ต้องเล่นนี่ผู้ชมฮะ
โอ้โห
จังหวะกันไปซัดกัน เมื่อกี้ไงคือตะพาไดสี่สควอตสามสควอตเมื่อกี้มันช้าดึงจังหวะไปหมด
แต่เสียดายคิวนี้ไม่ได้เป็นคิวของ บี สิบเอ็ด ครับเนื่องจาก damage
มันโดนเพโซแล้วดูดูจังหวะนี้ทีวี
สุดท้ายเนี่ยเป็นบลูโซน
ไอแม็กขับรถอ้อมอ้อมขวามาด้านหน้ามีแฟดแล้วไอแม็กหลบซ้ายไอแม็กขาดอีกหนึ่งนัดไอแม็กทิมเข้ากลางวง เฮ้ยไอแม็กเพื่อน
เฮ้ยล่อเฉย ล่อเฉยแล้วขวาเปิดเป็นชเวฟตัดเวลมอสได้แล้วเหมือนไอแม็กไปโดนเอ็ดว่าเอ็กรับผมแล้วคิวนี้จะเป็นของใครแล้วเป็นของเลเวนคอร์ลาช็อตมาแล้วคุณสามขึ้นมาจากชเวฟผมเก็บเวลมอสเอาเกมไปแล้วบาก้าบูโตนเอาไปน็อกดาวน์แล้ววงเข้าหาวาวดัตอีสปอร์ตครับ
แล้วขวาเปิดโอ้โห โอ้โหกับ faze clan แบบเต็มใบของจริงฮะเฮ้ยเพื่อน
โอ้ผมถามจริง
อุลเบคอนต้องเข้าลายไหนผู้ชมนี้ เบคอนต้องเข้าใกล้สุดบอกเลยว่าซัดกับเฟสนะแล้วดู
น่าจะไปเฟสนะแล้วน่าจะโปะ
นี่ครับ
smoke ปิด vision ของเฟสแล้วขยับเข้าไปตีกับเบคอนทาว
เออคอนจะเข้ากระต๊อบ กระต๊อบตรงนี้เบคอนไทม์
โอ้ผมมอง โอ้วาวไดสปอร์ตนะวงแบบนี้ไม่น่าพลาดแล้วบาก้าไหลตายไปแล้วครับหลังจากเป็นน็อกดาวน์บูโซนระยะหนึ่งครับผมแล้วเอ็กซี่โดนน็อกจากบูรูโตไปเปิดมือกันอีกครั้งหนึ่งนะคอนเซปต์ตัดเออร์นี่จังหวะข้ามมาครับผมโอ้โหไประวัง
โอ้
faze clan นะวาวดัตเปิดมุมอยู่เลยครับ
โอ้ยโบโตครับเช็คครับ
โอ้รอดยาก
โอ้โหแล้วผ่านมาตกใจเพื่อน เอาไม่ใช่เพื่อนคุณขออภัยเราจะมาล็อกจากเมกะบายคำถามจริงสเปนมาสวนมา drop shot เกือบเหมือนกัน
สามน็อก เอาละครับเนี่ยขึ้นมาได้แต่ว่าโดนฟูแล้วเนี่ยเก็บ double knock เช่นเดียวกันครับตอนนี้อาร์เตอร์โกเบวี่ต้องขยับมาช่วยจะยิงก่อนหรือซ้ำก่อนแล้วพีไฟมาแล้วเหมือนจะเก็บอินฟินแต่ละอินฟินเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับผมข้างหลัง
เนี่ย
เนี่ยลุกมาแล้วเบวี่ฟาร์มอยู่อะไรพาวเวอร์จบสิบเอ็ดเฉยเลยงงใจไทยแลนด์ก็คูโนขึ้นมาคูโนขึ้นมาแล้วสเปย์เก็บได้ไหมบรูโตโอ้อยู่ห่างค่อนข้างไกลครับผม
เนี่ยต้องเอาเนี่ยต้องเอาแล้วไป อุยปัญหาคือคุณขอบโอสเปย์ลากมาบนต้องยิงฟรีก็เก็บอีกสามคิวไว้ได้แล้วดูคานอยู่พังงาพังงามีการเทรดยาเทรดยาอยู่เนี่ยต้องปั๊มอยู่แล้วบรูโตะวิ่งตามวงมา แล้วเพโซนครับน็อกคิวโลแกนไปแล้วตรงนี้ยังยังซากยังซากอยู่แล้วสโมกซ้ายสโมกไก่บรูโตะไปแล้วฮะ
ไปแล้วครับผมบรูโตะแต่ตรงนี้ก็ทันนี่ทิ้งยาให้เพื่อนปั๊มไปเบวี่ได้คิวมาเป็นก็อตทันนี่ครับผมเพอร์มูดล้อเฉยเลยป๊อปกันแล้วเบวี่ไหลบูซอนตายไปเหลือ ยี่สิบห้า ชีวิตแล้วจากวงที่มันค่อนข้างยากเลยไม่ก็มาไหลตามไปด้วยครับผมเนี่ยปั๊มยาเรื่อยๆบรูโตะเหลือ first aid แค่ชิ้นเดียวแล้วคอนเซปต์ระเบิดเก็บเต็มเบ้ได้จังหวะที่ขยับเข้ามาชาร์จวาวดันแล้ววาวดันตั้งโซนได้ดีมากซีรกายออนลี่ซ้ำป๊อปเพอร์มูดจบอันดับที่สิบแล้วดูฮะก็ดัดซ้ำเต็มเบ้จะเกมไปโทนี่เคเปิดน้องเชิร์ตี้ได้เหมือนกันเฟสแกแล้วเคาะเคาะซีตาลี่อุ่นมาตินจังหวะนี้โทนี่เก็บเจ้าการไปด้วยเชิร์ตี้โดนซ้ำจะเกมไปขึ้นมาเอเวเก็บ ดี ทู อี น็อกดาวเบคอนชามเข้าไม่ได้เออร์นี่โดนแถมจากเอ็มอาร์ไฟโดนลุมสองทางเลยครับ
มาถึงครับทางขวามีโอนิกแล้วมุมนี้มีสิบเอ็ดครับไปรับวีโทเรสจาก faze clan มาแล้วเฟสมาดูไฟซัดเออไอออกเกมมาแล้วเบคอนจบอันดับเก้าผู้ชมมา โอ้โหไปต่อไม่ได้ครับ ยากจริงๆจังหวะดันเข้าใส่นะพื้นค่อนที่ค่อนข้างโล่งครับจากว่ามุมระหว่างกระต๊อบกับโกดังผู้ชมฮะ
ยากครับ ยาก
โอ้แบบนี้ถ้าวอลดัสสปอร์ตได้ไก่เกมนี้คือการันตีหรือเปล่าฮะในการทิ้งคะแนนห่างไปอีก
แล้วคุณดูวงใหม่คุณเฟรม
วงใหม่วอลดัส
วงใหม่เข้าเลยฮะถูกตอนละลากมาทีสกายกับไซบุรุโตะนั่งนอนดูร้านหลังหิน จังหวะฟอลโล่หาไม่เจอแล้วเนี่ยอินฟินิตี้จบอันดับแปดผู้ชมครับ
คูณสามขึ้นมาแล้วไม่ไหวครับผมจังหวะนี้โดนยิงฟรีครับโอนิกส่งทางด้านของ
แล้ว
After Go ครับจบอันดับที่เจ็ดไป
โอ้โหแล้ววงใหม่ใหญ่นุยฮะ
วัดฮะนั้น
บึ้มเนจากมาตินถึงไม้ทายทาย ให้ทายแล้วโอ้โหเจบูดตายไปแล้วดูจังหวะลากมา
เอา แล้ว แล้วแล้วเจฟถือยาไว้ตั้งยี่สิบก้อนดันน็อกวงอีก
เหลือเชื่อไหม
โอ้โหเหลือเชื่อแปลว่าจังหวะปั๊มผิด
อาจจะไปโดนระเบิด
ดูแล้ว พอโ
อื
พี่
อ้โหมาตินกดทีสกายแล้วอีโทนาจบอันดับที่หกเป็นสี่คิวชมครับมาตินได้น็อกจากฝั่งทีสกายเรียบร้อยแล้วสามไปแล้วก็ชี้บูดตายอีกหนึ่ง
ม วอลดัตน่าจะเป็น perfect เอ้ยขออภัยนะ perfect หรือเปล่าครับต้องรอดูกับ faze clan ก่อนนะครับ
โอ้โหคู่นี้ซัดกันแน่ผู้ชมฮะ
อยู่แล้วครับแต่วงวอลดัตได้เปรียบกว่าแล้วน่าจะ ปล่อยทางด้านของ โอนิกนะทาเดตไม่น่ามาแล้วครับปั๊ม
ส่วนอีกหนึ่งเนี่ย
น่าจะปั๊มยาแล้วครับ
ถูกต้องครับอีกหนึ่งนี่เนี่ยจะปั๊มยาไกลอยู่เหมือนกันนะ
อีกหนึ่งน่าจะเป็นชัปเปอร์ป่ะพี่
ใครอะแฟด
ตามโจรครับ
แฟดแฟด
แฟดเหรอครับ
อืม เองฮะกอไผ่เดินเข้ามาติดก่อนครับ มุมนี้ขออีกหนึ่งลูกของ เอส วาย เอ็กซ์ ไปไหนฮะย้อยมา
หล่น
แม่
โหวงเสิร์ฟ
สิบหกชิ้นออกกันโอ้โหเทรดย้ายทางฝั่งตัวท้ายปั๊มครับเจฟ
โอ้สิบหกก้อน โอ้ยแล้วมีคนเห็น
อู้แล้วอามโจรเคาะข้ามเพื่อน
จะเอาคิวแล้วเป็นอันดับที่สามครับทีมแฟดครับผมเท่ากับว่าหนึ่งกับสองจะกลายเป็นแค่ faze clan และวาวดัตวงเข้าวาวดัต
ตะกี้ยาเขากี่ก้อนนะพี่
สิบหกฮะ
อยู่ที่ว่าเขาจะไฟกันก่อนหรือเปล่า
นี่ไงฮะเอฟเอครับหนึ่งน็อกใส่กอไผ่
แต่ดูเหมือนว่าจะไม่รีบดันแน่นอนจากวงที่ได้เปรียบกว่าในเฟสที่เจ็ดนะครับ
โอ้โห ครับอู้แล้ววงเข้า สามเฟสติดคุณเฟรมผู้ชมวอดัตจะ
ตั้งแต่เฟสที่สี่ขึ้นมาเนี่ยคือเข้าวงเขาตลอดเลย
ทำบุญ จริงจะทำบุญร้านไหนตรงนี้ครับ
โอ้ร้านน่ะ
อุ้ย เหนือมาเลยนะ
อุ้ยแล้ว
สิบสามก้อนป่ะพี่สิบสอง
สิบสามที่เหลือนะเหลือสิบสองประมาณนั้นนะ
คือถ้าเฟสนี้จบแล้ว เฟสแคนออกก่อนก็คือจบอันดับสองเลย
ไฟไม่จบถูกต้องอ่ะ
ใช่ฮะ
อู้แล้ว
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
จริง
ครับผม
อาจจะเป็น faze clan ก็ได้พี่
อุ้ย
อ่า ถ้าวาวดัดได้ก็ฉีกไปเยอะเลยนะผมเหลือเชื่อฮะ เรียบร้อยเอ้า
เอ้า
ปรับไม่ทันไม่ไม่มี
ปั๊มผิด
ปั๊มผิด
อาน้ำนะมิ่งแบด
เดี๋ยวน้ำไม่มีด้วยหรือเปล่าฮะ
สเวกครับ ไม่มีครับเมื่อกี้
ขึ้นมาโอ้โหเปอร์เซ็นต์
อู้แล้วต้องบังคับให้ดันมาหลังเซตเตอร์ครับอ้อมออกซ้ายไปหนึ่งคนเขากอไผ่
ครับผม
โทนี่เค โทนี่เคซุนตรงนี้อยู่แล้วดูดันเข้ามามีการโยนไฟเบรกมาแล้วโอ้โหสโมกปิดประตูข้างคุณเฟรมฮะเอาละฮะ
ฉลาดเล่นครับ faze clan ครับดันเข้ามาสี่ต่อสี่ครับผมมาดูกันครับ team fight ใครจะแข็งแกร่งกว่าแล้ว timing ใครจะดีกว่าแล้วมาตินดูฮะมุมนี้ของมาตินมีโอกาสพีเก็บได้ชั้นไหลลึกเข้ามา แล้วน็อกแรกจะเป็นของใครควักเน่และนี่ฝั่งนี้โมโลทอฟแล้ววินทอเลสปามาปิดประตูไปก่อนครับผมมาติน โอ้ดู skill play มาตินนะครับดูการยืน formation ของวาวดัตนะท่านผู้ชมครับน่าสนใจกว่าครับได้เปรียบกว่าเล็กน้อยครับ
จริงครับยืนสี่เรียงกันอย่างนี้แล้วปัญหาคือทางไฟแคนเนี่ยยืนสองสองสองหน้าหลังนะ ดูครับมาฮะตรงนี้
วงที่แปด
วงอยู่ระหว่างกลางทั้งสองคนเลยพี่
อืมทั้งสองทีมนะ
น่าจะ เฟสแปดน่าจะหมดก่อนถึงจะได้ไฟท์อะพี่
มีโอกาสแบบนั้นครับ
อู้แล้วบังคับเดินทั้งคู่อ้าวผู้ชมฮะนี่ฮะจังหวะเดินตรงนี้ต้องดูครับว่าน็อกแรก กับไฟซีซีจะเป็นใครคุณเฟรมผู้ชม
นั่นน่ะสิครับ แล้วเหมือนจะมีการเปิดฉากยิงมาครับผม ลันลันมาจากวินทอเลสครับแล้วกอไผ่ระเบิดยัดมามุมนี้คือ เอส เอ เนี่ย report เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จริงครับนี่คือตัวเปลี่ยนเกมแล้วดูครับเอเอครับย่องย่องซ้ายมา แล้วเสียงหลุดหรือเปล่ากอไผ่แกง้างกอไผ่แกง้างอยู่แล้วกอไผ่หลบก่อนผู้ชมฮะมีการโยนโอ้โห
หลุด
โอ้สโม
เป็น smoke ครับโดนหลอก
โอ้ยดันเข้ามาแล้วครับผมเนียนเวค่อยๆขยับมาแล้วกอไผ่รู้ตำแหน่งเอ็มอาร์ไฟมาฉีกเล่นแล้วมีสโมโปะค่อนข้างหนาสามลูก
เราดู first shot จากเอเอแล้วจั่วเข้ามาดูฮูฮูแล้วดูออกขวามาหายหนึ่งครับโทนี่เค
โอ้ตรงนี้กีออกมาเสียเปรียบมากแล้วคอนเซ็ปต์สามไปเลยแล้วมุมนี้ออกมาปาดวินทอเลสกำลังได้สองเอเรเทคืนมาได้ตอนนี้วอลดันได้เปรียบเล็กน้อยขยับเข้ามาแล้วดูก็ด่านมาปาดข้างเหลือแค่คนเดียวก็ faze clan ครับ
โอ้จังหวะโถครับมารุนไฟหนึ่งต่อสามมือต่อสามครับมารุนไฟออกซ้ายหนึ่งออกขวาหนึ่งเรียบร้อยครับจังหวะนี้วินเป็นจังหวะของตัววอลดัตอีสปอร์ตครับเกมแรกครับซานฮอกหนีไปอีกแล้วครับ โอ้แล้ว สิบสอง kill ผู้ชมฮะเอาละฮะ
ยี่สิบเจ็ดคะแนนนะผู้ชมครับวอลดาอีสปอร์ตถามจริงฮะ
โอ้ดุเหลือเกินครับสองพันหกร้อยยี่สิบห้า
โอ้โหแชมป์เลยไหมพี่นาย
week นี้นะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เอ้ย สามร้อยสี่ทีครับ แล้วเป็นที่รักครับสี่ร้อยหกสิบสี่ damage ครับสิบสอง kill ครับวาลาอีสปอร์ตครับ
ไม่แน่นะพี่อาทิตย์หน้าจะบูดไง
อุ้ย
อุ้ย
ไม่แน่ครับ
แช่งแป๊บ
สาธุนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้